ผมเป็นข้าราชการบำนาญครับ
ครับผม
อดีตเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
อืม
นะครับสอนระดับปริญญาโททีนี้พอเกษียณมาก็อยากจะมีอาชีพ
ครับผม
ที่จริงแล้วปลาไหลที่ผมมองมาแล้วยี่สิบปีนะครับตั้งแต่เกษตรกราวคนรูปหล่อยังไม่เกิด
ครับผม
เอ่อคือมันสมัยนั้นจะมองเห็นในลักษณะของการเลี้ยงในโคลนในตมในอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ครับผม
ก็เลยติดตามมาใน YouTube มาตลอดพอถึงระยะนี้ ที่นี่เขาเลี้ยงน้ำใส
ครับ
เขาลงในในเพจ น้ำใสก็เลย ลงอบรมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับถึงวันนี้นี่ครบเดือนพอดี
อืม ครับผม
มาดูที่นี่เลยจบนะครับจบเรื่องปลาไหล ก็ทำบ่อแล้วนะครับตอนนี้ผมทำแล้วสิบห้าบ่อ
อืมเริ่มทำแล้วใช่ไหมครับ
ทำบ่อแล้วก็ลูกปลาที่เลี้ยงอยู่ตรงนี้ก็คือที่จะส่งผม
ครับผม
ในงวดต่อไปนี่นะ
โอ้
ห้าพันตัวอยู่นี่
คิดว่าธุรกิจเลี้ยงปลาไหลนี่คิดว่าดีไหมครับอาจารย์
เออดีครับ เพราะว่า หนึ่งราคาของมันนะครับในในดูในเรื่องของราคา เอ่อถ้าวัดกิโลต่อกิโลนะครับ ปลาช่อนกิโลละ ร้อยกว่าบาท
ครับ
แต่เจ้านี้ร้อยขึ้นครับ
ร้อยขึ้น
คือต่ำๆในในฤดูที่
ร้อยอัพอยู่แล้วเนาะ
มันมีมากนะครับ ตามภาษาเศรษฐศาสตร์คือ demand supply นี่ไม่ต่ำกว่าร้อยแปดสิบบาท
อืม
แต่ว่าในฤดูขาดแคลนในฤดูเดือนมีนาเทศกาลต่างๆนี่มันถึงสามร้อยกว่านะครับ
ครับผม
แต่ที่ถ้าวัดน้ำหนัก กิโลต่อกิโลตัวนี้จะมาอันดับหนึ่งครับ
ครับผมอายุการเลี้ยงนี่พอๆกันไหมครับอาจารย์
การเลี้ยงเท่ากันครับ
การเลี้ยงกันเนาะแต่เรื่องของอาหารนี่เขากินน้อยกว่า
ครับ อาหารน้อยกว่า
อืม
การเลี้ยงง่ายกว่า
ครับผม
เพราะใช้แค่นี้เลยนะครับ
ไม่ใช้พื้นที่น้อยด้วย
กินน้อยอาหารน้อย
ครับผม อืม
แต่ว่ามูลค่าการตลาดสูงกว่าตัวที่เท่ากันหมูนี่ หกเดือนก็กิโลละหกสิบบาทใช่ไหมหมู
ครับผม
หกเจ็ดสิบบาทไอ้นี่ร้อยขึ้นครับ
อืม ร้อยขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
คือไม่ตกร้อยเนาะ
ไม่ตกร้อยครับ
ครับผมโอ้
ไอ้ตกร้อยดีน้อยไปไม่ตกร้อยห้าสิบครับเอางี้ครับ ไม่ตกร้อยห้าสิบ
อืม ครับผม
ต่ำสุดนะ แต่ถ้าฤดูกาลที่ เอ่อมีฤดูกาลเช่นปีใหม่สงกรานต์หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยอันนี้จะพุ่งพรวดเลยนะครับ
ครับผม
พุ่งไปถึงกิโลละสามร้อย
โอ
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าวัดกิโลต่อกิโลแล้วตัวนี้จะมาที่หนึ่งครับ
้
แต่เชื่อไหมว่าคนไม่ค่อยเห็นครับ
อืม ครับ
คือมองมองตัวเท่านิ้วโป้
อืม
ตัวร้อนยี่เลยนะครับว่าอะไรมันเป็นอะไร
ครับ
คือไม่ได้ไม่ได้ศึกษาเจาะรายละเอียดลึก
ครับผมอืม
ผมก็เลย ตอนนี้ผมมีบ่อเตรียมบ่อไว้แล้วสิบห้าบ่อนะครับจะรองรับตรงนี้ก็คือคงจะจบ
ครับผม อื
จบในเรื่องของการหาอาชีพเสริมหลังเกษียณ
ม ครับผม ถือว่าดีดีกว่าหลายๆ หลายๆการเลี้ยงเนาะเพราะว่า
ไม่ใช่ดีหลายๆนะครับดีทั้งหมดแหละครับ
ดีทั้งหมดเลยใช่ไหมที่มาที่มาวิเคราะห์มาใช่ไหมที่อาจารย์วิเคราะห์มาใช่ไหมครับ
ครับ วิเคราะห์ดีทั้งหมดครับวัดเป็นกิโลต่อกิโลนะครับ
ครับผมอืม
ไก่ไก่เดือนละไก่เดือนละกิโลใช่ไหมครับจะว่ากิโลเท่าไหร่อ่ะ
ครับผม ก็รีโคละ
เออ
เจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้
เออประมาณนั้น
ครับ
ไอ้นี้ถ้าเป็นเดือน เดือนหนึ่งสองเดือนก็จะขึ้นเดือนละสิบบาทนะครับ
ครับอืม
จากราคาเท่า เท่าไอ้ตัว
ครับ
ตัวฝักยาวนี่ก็ยี่สิบบาท
ครับ
โตกว่านั้นอีกก็สามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ครับผม คือยิ่งโตยิ่งมีราคา
อันนี้มีราคาครับ
อืม
เอาเป็นว่าเดือนละสิบก็แล้วกัน
ครับผม
ทีนี้มาพบครบปีนี่มัน คู่ละสามร้อยนะครับ
โอ้โหคู่ละสามร้อยตัวหนึ่ง
ครับคู่หนึ่งคู่หนึ่ง
อืมก็คือตกเป็น ก็หนึ่งกิโลเนาะ
หนึ่งกิโลก็กิโลละสามร้อยอันนี้คือคือปีหนึ่ง
ครับผม อืมยิ่ง ครับผมยิ่งตัวใหญ่ยิ่งมีน้ำหนัก
และน้ำหนักก็เยอะแต่ว่า ตัวที่เขาจะบริโภคตลาดต้องการจริงๆก็คือสี่ห้าตัวโลครับ
ครับผมอืม
อันนี้คือปลาไหลเนื้อที่เอาไปทำอาหารนะครับ
ครับผม
ถ้าหลังจากนั้นมันก็จะเป็นลักษณะไก่เหนียวอะนะไก่แก่
อืมใช่คือคือถ้าไก่เขาโตยิ่งยิ่งเอ่อราคาก็จะ
เออเหนียว ราคาดีครับแต่ว่าตลาดไม่ต้องการตลาดบริโภคไม่ต้องการ
ลงมา เหนียวอืม ครับ
ตลาด ที่เป็นคู่ละยี่สิบบาทคู่ละสามร้อยนี่คือตลาดแม่พันธุ์นะครับเอาไปซื้อเอาไปทำแม่พันธุ์
อืม ครับ
ไม่ได้ซื้อเอาไปบริโภคไอ้บริโภคนี่คือสี่ห้าตัวกิโล
ครับผม
ประมาณสี่ห้าตัวกิโล
อืม
อันนี้ตลาดต้องการครับ
ครับผม
ตัวนี้ล่ะที่ กิโลละสามร้อย
ตัวนี้คือจดจบเลยใช่ไหมอาจารย์นี่
นะครับ
โอ้โหนี่คือว่านี่คือ
ครับ
มุมมองของการเอ่ออาชีพเสริม
วิเคราะห์ถ้าวิเคราะห์แบบเซียนมวยคือวัดปอนต่อปอน
ปอนต่อปอนได้เลยใช่ไหมต
ครับน้ำหนักปอนต่อ
ัวนี้คือจบทีเดียวนะอาจารย์เนาะ
นะครับ
ครับผมโอ้นี่
ครับ
นี่ครับคือใครที่มองหานะครับนี่คือเนี่ยอีกหนึ่งทางเลือกนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
สำหรับใครที่อยากเลี้ยง ปลาไหล
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขามองไม่ทะลุ
ครับ
คือมองมองเห็นแค่ปลาไหล กับตัวเท่านิ้วก้อย
ครับ
เขาก็ว่ามันมันไม่สามารถทำเงินทำทองอะไรได้มาก
ครับ
แต่เขาไม่คิดว่าถ้าเลี้ยงเป็นตัน
อืม
นะครับเลี้ยงเป็นตันสองตันยี่สิบตันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาบ้างเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาคิดแค่ตัวเดียว
ครับผม
ตัวว่าปลาไหลต้มเป็ด
ครับผม
ตัวเดียวสองตัว
อืมครับ
แต่เขาไม่ได้คิดถึงฟาร์มใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ฟาร์มของครูตั๊กตัวนี้เขาส่วนใหญ่ตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้พ่อลูก
อืม
ลูกตัวละแปดบาทนะครับ
ครับผม
แปดบาทนี่ทุกคนหลายคนอาจต้องยี่อีกนะแปดบาท
อืม
แต่ถ้าเพาะได้ปีละล้านตัวแหละครับ
ครับผมคูณไปใช่ไหม
อะไรเออคูณนี่ครับ
อืมเรา
อันนี้ ครูตั๊กทำ บ่อแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม
บ่อเล็กๆกันนั้นคือบ่อขุนก็เรียกบ่อขุนนะครับ
อืมบวกขุน
เออบ่อขุนบ่อบ่อ
อันนี้คือยาวๆเนี่ยเป็นพอแม่พันธุ์
ยาวพ่อแม่พันธุ์ครับที่เห็นวางเนี่ย
อืม
นี่คือพ่อพ่อแม่พันธุ์เขาอยู่
ครับ
อันนี้แหละครับตัวละแปดบาท
ครับผม
ไปอยู่นู่นนะครับ
อ
พอเรียนอยู่นู่นืนี่จากนี่ก่อน
ม
ถามว่าเยอะไหมแปดบาทไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าปีละแปดปีละล้านตัวแหละครับ
ครับ คูณไปเลยใช่ไหมครับอืมตลาดส่งออกมีทางไหนบ้างครับอาจารย์
พูดเอาครับ ตลาดไม่อั้นครับ
อืม
ตลาดเมืองไทยยังไม่บริโภคบริโภคเลย
เลี้ยงให้มันได้ก่อน
ว่าอยากคิดถึงตลาดตอนนี้ตลาด คือถ้าถ้าหากว่าเราจะคิดว่า ต้นน้ำคือการเลี้ยงนะกลางน้ำคือระบบวิธีเลี้ยงปลายน้ำคือขายอันนี้ไม่ต้องคิด
ครับผม อืม
ไม่ต้องคิดครับตอนนี้ คนในโลกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภค
ครับ
ฝ่ายผลิตมีน้อยนะครับ
ครับผม
ไม่พอกันครับ ทั้งเกษตรทั้งสัตว์ทั้งพืช
อืม
ไม่มีตามพอนะครับ มาลองปลูกมะพร้าวดูนะครับมะพร้าวนี่ปลูกห้าหกปีได้ลูกและคนกินทั้งประเทศ
ครับ
อันนี้เหมือนกัน
ครับ
เราเลี้ยงมานี่เลี้ยงไม่มากนะครับคนเลี้ยงไม่มากแต่คนบริโภคเต็มประเทศ ไอ้บริโภคนี่แป๊บเดียวครับเอาไปฆ่าครับต้มห้านาทีหมดแต่ไอ้เลี้ยงนี่เป็นเดือน
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องตลาด
ครับผม
คือถ้าหากว่า เลี้ยงแล้วไม่มีตลาดผมคงไม่เลี้ยงหรอกครับ
ครับ
เพราะปัญหาใหญ่คือตลาด
อืม
แต่ตอนนี้ปัญหาเรื่องตลาดไม่มีแล้ว
ครับผม
แต่ถ้าถ้าส่งภายในประเทศไม่ได้ก็ส่งต่างประเทศครับ ประเทศที่ชอบมากๆก็คือประเทศที่
อืม
อ่าเป็นคนตาชั้นเดียวนะครับนักบริโภคระดับโลกก็คือจีนแดงนะครับ
ครับ อืม อืม
จีนแดง เกาหลีนี่เขาก็เลี้ยงอยู่นะครับ
ครับผม
ญี่ปุ่นก็เลี้ยงเวียดนามยิ่งเลี้ยงใหญ่เลยนะครับพวกกลุ่มตาชั้นเดียวจะบริโภคเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงครับ
ครับผม
เรื่องตลาด
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับช่องทางการติดต่ออาจารย์มีไหมครับ
ครับผม เออ ยาวเลยครับ
อืมเดี๋ยวค่อยไปให้เลี้ยงปลาไหลเยอะก่อนนะครับไปดูนะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวผมจะให้ถ่ายข้างหลังก็ได้นะครับ
ครับผมอ๋อให้ดูข้างหลังเนาะ ฟาร์มปลาไหล ด็อกเตอร์เนาะ คุณหารศรีสะเกษอืมตามเบอร์โทรนี้เลยครับใครที่สนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรนี้เลยแล้วมาศึกษาเรื่องการเลี้ยงปลาไหลกับอาจารย์ได้นะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผมสำหรับครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับผมครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับผมครับผมครับ ครับ